ช่อง YouTube นายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ติดตามแล้วกดหม้องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆคลิปที่นายต้นกล้าลงครับ มีเทคนิคการเลี้ยงวัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ
มื้อนี้มีบุญมีงานอ้ายสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิ่ง
มีบริการ รับส่งฮอดบ้านฮอดเรือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละสิบห้าบาทติดต่อเบอร์โทร
ส่วนตัวอ้ายมันก็เป็นคนจริงบ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน
ศูนย์หกสี่สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก
แต่อ้าย
ไปชมคลิป
มันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว
กันได้เลยครับ
แต่เฮามันคนมักเที่ยว มีรถคันเดียวแต่ว่าสาวหลายคน มีรถคันเดียวแต่ผู้สาวหลายคน เพื่อความสัมพันธ์สามเฮาสิได้เข้ากันได้อ้ายอยากสิขอร้องน้องทั้งสองซอยอ้ายรวมแรงรวมใจปล่อยว่างซาเด้อน้องอ้ายอ้ายขยับน้องขยับน้องขยับอ้ายขยับ ขยับขยับขยับ ขยับขยับขยับยับมาไว้ไว้ ยับมาเอากา
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับนายต้นกล้าสุขุสุขคนครับมื้อนี้มีวัวสาวน้อยนะครับสาวน้อยอนาคตไกลครับมาให้พี่น้องรับชมกันครับ เป็นบราห์มันลูกผสมนะครับพี่น้องครับบราห์มันลูกผสมวัวไล่ทุ่งนะครับพี่น้องครับหรือว่าวัวกินตามธรรมชาตินะครับบ้านเฮานะครับหนังหนาสายใหญ่ครับพี่น้องครับพันธุกรรมดีนะครับน่าพัฒนามากนะครับหนังหนาดีนะครับตัวนี้ลำตัวยาวนะครับลำตัวยาวสาวน้อยนะครับสาวน้อยผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่น้องครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับแยกเพศไว้อย่างดีครับพี่น้องครับค่าผสมเนี่ย สามพันห้าร้อย นะครับแต่ส่วนนี้เราไม่ได้คิดกับท่านนะครับพี่น้องครับ ผสมได้สิบเอ็ดวันนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับตั้งแต่วันที่สิบแปดจนถึงวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับได้สิบเอ็ดวันเต็มนะครับวัวก็นิ่งนิ่งมาแต่ยังไม่ผ่านรอบนะครับก็ต้องรอผ่านรอบจังมอได้นะครับขายในราคา ที่น่าสนใจนะครับขายตามคุณภาพขายตามเกรดนะครับเฮาก็บ่ได้รับประกันเรื่องท้องนะครับเพราะว่ามันยังบ่ฮอดรอบมันนะครับก็บ่การันตีได้นะครับแต่ว่า ที่พูดตามความเป็นจริงก็คือวัวนิ่งตั้งแต่ผสมมานะครับผสมมากับวัวกันนี้เลยนะครับวัวตัวนี้นะครับน่าพัฒนาต่อมากๆนะครับลำตัวยาวดีได้พี่น้องนะครับกินหญ้าตามธรรมชาติครับแข้งขาใหญ่พอสมควรนะครับขาน้ำเลี้ยงหน่อยนึงนะครับเอาไปใส่หัวหารเด้อพี่น้องเด้อนะครับกกหางพ่อใส่ได้ครับเนี่ย จิมโบ๊ทนะครับเนี่ย บันทายใหญ่ดีได้พี่น้องนะครับบันทายใหญ่ดีนะครับ กินตามธรรมชาติครับโครงสร้างดีนะครับ ครับนิสัยดีเชื่องนะครับพี่น้องครับอยากได้ก็โทรมาสอบถามได้ครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกมีบริการรับส่งทั่วไทยนะครับบวกค่าจะส่งเพียงกิโลละสิบห้าบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับบวกค่าจะส่งเพียงกิโลละสิบห้าบาทนะครับเนี่ยกินตามธรรมชาติอยู่ตามธรรมชาติวัวไร่ทุ่งนะครับพี่น้องครับ ติดด่างนะครับข้างซ้ายน้อยนึงครับพี่น้องครับ เนี่ยติดด่างข้างซ้ายน้อยนึงนะครับตามพันธุกรรมนะครับ เนี่ยแล้วก็ข้างตาซ้ายน้อยนึงนะครับบอกรายละเอียดนะครับ หนังหนาดีครับพี่น้องครับสังเกตเบิ่งดีๆนะครับสำหรับเกษตรกรท่านที่ดูวัวเป็นนะครับกับเบิ่งได้นะครับ มีซีเต้านมนะครับหรือว่ามีซีติงนะครับ ถูกต้องตามลักษณะนะครับ เอาพี่น้องสนสนใจโทรมาสอบถามได้ครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกมีบริการรับส่งทั่วไทยนะครับสำหรับเกษตรกรที่ต้องการผสมวัวนะครับซึ่งมีต้นทุนน้อยนะครับหรือไม่เคยผสมเทียมจากเทียเนี่ย เป็นโอกาสดีของท่านนะครับในช่วงโปรโมชั่นนะครับพี่น้องครับในช่วงโปรโมชั่น ผสมในราคาหลักร้อยแต่ได้พ่อบามันแดงนะครับบามันเลือดร้อยนะครับพี่น้องครับฟังดีๆนะครับ เหมือน หมอผสมเทียมทั่วไปนะครับที่ไปผสมพี่น้องในราคาพันห้า สองพันห้านะครับแต่ฟังดีๆครับในช่วงโปรโมชั่นนายต้นกล้าผสมให้พี่น้องเพียงในราคาหลักร้อย นะครับในราคาหลักร้อยนะครับเป็นช่วงโปรโมชั่นของดีมีหน่อยครับพี่น้องครับ ในช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ เรามีใบพร้อมหลอดให้ท่านด้วยนะครับพร้อมโปสเตอร์สวยๆนะครับให้พี่น้องนะครับในทั่วจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับในช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นนะครับพี่น้องอยากได้หมอผสมเทียมก็โทรมาได้ครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกมีประกันทั่วไปเหมือนหมอทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องครับ พร้อมได้รับใบประกาศนะครับจาก กรมปศุสัตว์อย่างถูกต้องนะครับพี่น้องครับ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับหรือศูนย์น้ำเชื้อนะครับหลายท่านให้น้ำเชื้อมาในราคามิตรภาพเพื่อมาขยายนะครับ เพื่อมาขยายส่งต่อให้เกษตรกรได้ใช้น้ำเชื้อดีๆนะครับ นะครับแล้วก็ในราคามิตรภาพ บ่โกงประชาชนทั่วไปนะครับพี่น้องครับเอาโทรมาสอบถามเลยครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับสาวน้อยนะครับผสม ซี วาย ศูนย์ เก้า หกแยกเพศครับพี่น้องครับ เนี่ยเบิ่งเอาได้ครับพี่น้องครับ มักให้อ่าให้ฝ่าวโทรนะครับเดี๋ยวมันสิบ่ทันนะครับ เนี่ยพันธุกรรมน่าพัฒนานะครับน่าพัฒนามากๆเลยครับ ได้ลูกมานี่โอ้สุดยอดเลยครับแม่เขาหนังหนามาอยู่แล้วนะครับพี่น้องสังเกตดูบั้นท้ายนะครับขาหน้าใหญ่เมิดครับพี่น้องครับลำโตเนี่ย ลำโตผมว่าหนาพอสมควรครับพี่น้องครับเนี่ย เอาก่อนจบคลิปครับย้ำเบอร์โทรก่อนจบคลิปศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกมีบริการรับส่งทั่วไทยนะครับบวกค่าจัดส่งเพียง กิโลละสิบห้าบาทนะครับในภาคอีสานกิโลละสิบห้าบาท ภาคกลางเนี่ย จะเป็นรอบเหมานะครับภาคกลางจะเป็น สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทต่อตัวนะครับพี่น้องครับ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทต่อตัวนะครับ ผู้ลางคนว่าอยู่ภาคกลางหรือกรุงเทพเนี่ย ย่านว่าค่ารถแพงนะครับมันมันบ่แพงเด้อนะครับ บ่ว่าสิจักโลก็ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน นะครับเดี๋ยวเช็คระยะทางกันได้นะครับภาคกลาง ราชบุรีกรุงเทพนะครับพี่น้องครับ นครปฐมส่งหมดนะครับเนี่ย เอา ย้ำเบอร์โทรก่อนจบคลิปครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกดูให้ชอบชอบแล้วโทรโทรให้ท่านครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรอำลาพาจากพี่จากน้อง สวัสดีครับ